อันนี้ครัวหลิว <il> <o style> ลีโอสไตล์จะเมีขาหมูเยอระะมันนะคะนีอยากกินขาหมูเยอรมันเดี๋ยวล้างนี้ขาหมูเดี๋ยวจะพาทาเกลือนะคะทาเกลือ โรยเกลือแล้วนะคะโรยเกลือไว้สักพักแล้วก็จะเอามาลงในหม้อนี้นะคะมีเห็ดแชมปิญองหอมใหญ่สีอิ๊วดาซอสปรุงรส เกลือนะคะหลังจากที่ต้มมาได้สักพักแล้วนะคะมาดูหมูกันค่ะขาหมูเราเป็นยังไงนะคะมาดูกันเลยนี่ค่ะสภาพขาหมูหลังจากที่ต้มมาได้สักพักแล้วนะคะต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็จะเอาไปเข้าประมาณ สอ,องหน,น,นึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงประมาณนี้ล้วค่ะเสร็จแล้วก็จะตักขาหมูออกมาใส่ถาดที่จะเอาเข้าเตาอ,อบนะคะแล้วก็ตักน้ำซุปใส่ลงไปในถาดด้วยนะคะไม่รู้เรียกว่าถาดหรือชามนะคะเรียกไปแล้วนะคะ เอาตามสะดวกนะคะจะเรียกอะไรก็เรียกกันเลยนะคะจะตากนา้ำใส่ในถาด้วยนะคะนี่ก่อนที่จะเอาเขา้าเตาอบนะคะต้องให้มีนม้ำ ในนี้ด้วยเิ็หน้อยในน้ำซุปก็จะมีทั้งมันฝรั่งนะคะแครอทหอมใหญ่เห็ดแชมปิองนะคะเพราะว่าจะเอาไว้สดนะคะปรุงรสเรียบร้อยเสร็จแล้วค่อยก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะ ไฟบนล่างประมาณร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบนะคะมีไฟบนล่างอย่างนี้เลยอบไว้สองชั่วโมงนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนั่งรนนั่งรนเดี๋ยวค่อยมาดูนะคะผลลัพธ์จะเป็นยังไงเต่นเทเทนขาหมูที่ได้นะคะ ก็จะออกมาสภาพนี้เดี๋ยวรอสลัดมันฝรั่งก่อนนะคะวียยกอดีคอยให้ล่ะพูดทีดูเจ้าแบบาเนสกระตอฟหระบาเนสกระตอฟหรอ

เวล a แอมอินเดอะมูส a ุ e r พอเวลากินข <ha ้าวกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ